ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel สวัสดี เอฟ ซี ไหมลูกอาทูจ้า ทูจ้าหางสบลังกับบันดาปเตจวาจับปะจ้า วันนี้นะครับผมนาริตาอยู่กับคุณพ่อสองคน คุณแม่กระจากไปใส่บะมาเรียงลูกซอยเลย ปล่อยให้พ่อกับลูกอยู่ด้วยกันสองคนสองต่อสองเศร้าหมองใจเออเริ่มผู้ใดว่าแพ้วพ้าวแพ้วพ้าวเนี่ยเลี้ยงลูกดี
พ่อ สิมาจมอีหยังกะเลี้ยงซอยอยู่นี่ดิ
อืมเห็นบอกใครว่าแม่หนูแพ้วพ้าวเนี่ยเลี้ยงลูกดี
น่ะ
สวยสาวยังสาวยังสวยโลดแล่นบนแผ่นฟิล์มคือเก่างามกะงามได้อล่ะ
อย่ามาบอกใส่กับคำนี่เธอพาฉันเว้าตลอดเลยโลดเล่นบนแผ่นฟิล์มอะไรเนี่ย
อืมกะสวยสาวดาวยั่วเนาะผู้ชายกะสิอยากเป็นว่าสันเนาะ
ก็แน่นอน ก็สิอยากอยู่แล้วล่ะ
กะสิมั่นใจว่าสัน
ก็สิมั่นใจตัวเนาะเจ้าในผัวเด็กหน่อยมีความมั่นน่ะ
เสียใจน้ำเด้อ
ขนาดเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็ยังรอเนาะผัวผู้ใดว่าผัวผู้ใดว่าผัวผู้ใดว่า
หืม ถึงจะไม่มีเวลาแต่ว่าก็ดูแลตัวเองอยู่กระเทิดที่หลับผ้าฉันดูแร่น่ะนะ
ก็บอกแล้วว่าฉันนี่แนะนำเธอมีแต่สิ่งดีๆพี่น้องขนาดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นผู้ชายเด้บ่ค่อยแบบว่าหาอีหยังมาดูแลแบบว่าเจ้าของเนาะเพราะว่าบอกว่าง่ายๆคือกะกำลังเป็นบ่าวใหม่ก็บ่ค่อยได้
อืม
หูจักอีหยังที่แบบว่าดูแลเจ้าของน่ะนะอันนี้คือแบบนั่นล่ะแพรวพราวก็เล่นแนะนำไปจะได้ล่ะเป็นได้ล่ะ
กะแมนล่ะเนาะแพ้วพ้าวน่ะยันพยาบาลฟินแลนด์บรอเป็นห่วงสามีว่าสั่นกะหาตัวแนวดีๆมาให้ผัวใส่เนาะ
อ๋อ ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะหืม
ไปลูกไปอยู่กับยายทวดนะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะสวีทหวานสองคนนะลูกไปไปหายายทวดไปไปหาคุณยายค่ะโอ้โห
ไปอยู่กับยายทวดก่อนลูก
ไปหาคุณยายเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่สวีทหวานกันก่อนนะคะ
อื
อืม
มนั่นล่ะเห็นบอกับแม่แนะนำแต่สิ่งที่ดีให้คุณพ่อนี่เห็นบอนี่นี่นี่นอกจากสิแนะนำคุณพ่อแล้วนะคะมื้อนี้แพรพราวก็จะมาแนะนำ
อืม
เอฟ ซี พี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนที่กำลังชมกำลังเบิ่งคลิปนี้นะคะนี่แหละพี่น้องนีเวียเพอไว้ตอกย้ำความขาวกระจ่างใสขาวจริงใสจริงจนอยากบอกต่อทำให้หน้าของเราขาวสะอาดล้ำลึกด้วย micro bubble ช่วยลดจุดด่างดำไม่ทำร้ายผิวแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จ้า และผิวฉ่ำเด้งอ่อนเยาว์
อืม
ด้วย Moisture Filler
ว้าสันวาแล้วเธอกะใส่คือกันแม่นบ่นี่
ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉันชอบมากฉันใส่อยู่แล้วถ้าเห็นบอฉันรีวิวไปเดือนก่อนนั่นน่ะคนใส่น้ำแบบหลายแล้วผิวหน้าฉันกะขาวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย
อืมบ่น่าล่ะสวยขึ้นเนาะอ่ะอาย
พี่สิมาอ๋ออ๋ออย่างล่ะ
เอา
ฉันยังมีอีกสูตรหนึ่งเด้อนี่
ไม่อยากอีก
นีเวีย White Oil Clear
อือหือนีเวีย White Oil Clear เหรอเนี่ย
โดยตรงเลยโดยตรงเลย
ปาด
ตัวนี้ซอยควบคุมความมั่นได้ยาวนานขึ้นด้วยส่วนผสมเอกลักษณ์ของนีเวียคานิทีนส่วนผสมเดียวกันกับกันแดดฝาสีเขียวสูตรขายดีของนีเวียจ้า นี่แหละพี่น้องเป็นอย่างแพ้วๆคืออยากมาแนะนำพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนกะเพราะว่าแพ้วอ่ะใส่จริงแล้วก็รีวิวแล้วก็มาแนะนำให้สามีใส่คุณพ่อใส่คุณพ่อก็หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนก็เลยได้มาบอกเมื่อนี้
แต่ฉันรอเนาะถ้าเกิดซ้ำรอเนี่ยเธอประมาณสันดอกหนู
เอากันยังว่ามาคนรอมาคนขาว
สวยอ่ะอ่ะอาย
สิมาอ๋ออ๋ออ๋ออย่างล่ะ กะสิบ่รอกะสิบ่เอาตัวอ๋อเอาคือเก่านั่นล่ะ อืม อืม
อีนี่
คือสิบอกกับเมียจะสั่น อืมทั้งขาว
เจ๊ไฟมาเอง
ทั้งหอมอืม
โอเคพี่น้องนะครับผมวันนี้คุณแม่ก็เอาของดีๆมาฝากมาบอกต่อพี่น้องนะครับผมของดีต้องบอกต่อซ้ายจริงดีจริงบอกจริงอะไรจริงพี่น้องนะครับผมมือนี่กระซ้ำนี่ก็พี่น้องขอบพระคุณสู้กูทุกคนคุณพ่อจะไปเลี้ยงลูกแล้วส่วนคุณแม่จะไปแล้วแต่แต่ให้ได้ก็เชิญคุณพ่อจะไปแล้วเพราะว่าคุณพ่อมั่นใจแล้วมันนี่จะเลี้ยงลูกแบบหล่อๆมีออร่าออร่าเนาะ
แม่ ถ้างั้นแม่ไปแล้วนะให้พ่อเลี้ยงลูกจ้า
อย่า เธออยู่นี่
เธอเลี้ยง ลูก
Sit down please madam I'm going bye.
no no no.